ถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะสำหรับเสื้อเปื้อนคราบน้ำมันจากเศษอาหารนะคะ เวลาเราทำอาหารหรือกินอาหารเนี่ยก็จะเปื้อนเป็นดวงแบบนี้ค่ะ วิธีการซักไม่ยากเลยค่ะทำแบบนี้เลย เวลาเรามีน้ำยาล้างจานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ป้ายลงไปแบบนี้เลยนะคะ ในบริเวณที่เป็นรอยน้ำมันหรือคราบอาหารที่มันเปื้อนอยู่ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นดวงดวงอยู่แบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นวงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาเราซักแล้วเราไปผึ่งแดดหรือว่าไปตากเนี่ยกลิ่นน้ำมันก็จะยังเหมือนเหม็นหืนอยู่ที่เสื้อผ้าของเราแล้วมันก็จะเป็นดวงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ หลังจากที่เราป้ายแล้วก็พักไว้ประมาณสัก 15 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเอาน้ำใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แค่เฉาะแฉะเท่านั้นนะ แล้วก็ค่อยๆขยี้แบบนี้ค่ะทำแค่นี้เองแหละค่ะคราบมันๆแบบนี้ก็หายไปแล้ว เมื่อเราขยี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราก็จะเอาไปปั่นในเครื่องซักผ้าหรือว่าเราจะแปรงต่อก็ย่อมทำได้ค่ะ อันนี้คือสำหรับวิธีการซักคราบน้ำมันนะคะ หรือว่าเป็นคราบโปรตีนคราบเนยแบบนี้ค่ะ ก็คือสามารถทำแบบนี้ได้เลย มันก็จะทำให้คราบไขมันที่มันฝังอยู่ในใยผ้าเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปค่ะ แล้วเวลาซักแล้วนะคะ ซักแบบนี้มันจะทำให้กลิ่นหืนเนี่ยหายไปด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นหืนสะสมให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ และถ้าเกิดว่ามันยังหลุดไม่หมดหรือว่าเรายังไม่มั่นใจก็ให้ซักซ้ำแบบนี้อีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วเราก็ขยี้ไปแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปใส่ในเครื่องซักผ้าเอาไปซักได้ตามปกติเลยค่ะ ใส่น้ำยาซักผ้าน้ำยาขจัดคราบไคล ใส่น้ำยาซักผ้าสีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปรับผ้านุ่มได้ตามปกติ แล้วก็นำไปตากให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ยังเหลือดวงอยู่ไหม ไม่เหลือแล้วค่ะ